สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา รีวิวครับผมการใช้งานของเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายครับยี่ห้อจัมโบครับ ก็สั่งมาจาก TikTok Shop นะครับ ในราคา 1,000 กับอีก 17 บาทนะครับ รวมค่าส่งก็ 1 ใบเทา นะครับ ก็ลองมาใช้ดูครับถือเป็น ของเล่นใหม่นะครับของสำหรับคนที่ชอบการตกแต่งสวนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามี อุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ ลืมพูดถึงสเปคไปนะครับ ก็สเปคของเขาบอกว่า 700 วัตต์นะครับ แล้วก็ความยาวของตัวใบมีดอยู่ที่ 20 นิ้วครับ ความเร็วรอบก็ 20,000 รอบต่อนาทีครับ ในสภาวะ no load นะครับ ไม่มีโหลด ถ้ามีโหลดก็ความเร็วรอบอาจจะตกลงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับอุปกรณ์ข้างใน ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ พอดี ทางกล้องนะครับ ไม่มีใครถ่ายให้ก็ภาพอาจจะหลุดออกนอกเฟรมนิดนึงฮะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน นี่ตัวมือจับนะครับเนี่ยต้องได้มา ประกอบเองนะครับ มีแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ครับ เขาติดสติ๊กเกอร์ 99 โวลต์จริงๆไม่ถึงอยู่แล้วครับ เพราะว่ามอเตอร์ที่ใช้กับ พวกเครื่องใช้พวกนี้ทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้ไฟสูงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดดูว่าแบตเตอรี่มันกี่โวลต์กันแน่ครับ เขาถ้าเกิดว่ามันมีไฟอยู่บ้างนะครับ แบตเตอรี่ ให้มา2ก้อนนะครับ1แพ็คนะครับ อีกก้อนหนึ่งไม่ได้แพ็คนะ มีตัวชาร์จ ก็ได้ระบุสเปคไหมอ๋อตัวชาร์จระบุสเปคมาครับ output 21 โวลต์ครับ 1,000 มิลลิแอมก็คือ 1 แอมป์นะครับ อ๋อแสดงว่าแบตเตอรี่ตัวเนี้ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ใช้ไฟประมาณ 20 โวลต์นะครับ เพราะว่าผมดูจากตัวชาร์จนะครับ ประมาณน่าจะ 18-20 โวลต์นะครับ แต่เขาการตลาดนะครับเขาก็ติดสติกเกอร์ 99 โวลต์ในความเป็นจริงนั้นไม่ถึงอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าไร้สายรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็มี แว่นให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์แถมให้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับมีถุงมือให้ด้วย นี่ครับถุงมือ คู่ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดู ตัว เครื่องกันนี่ครับ ขออนุญาตเอากล่องออกก่อน แล้วก็มีคู่มือครับเนี่ย ก็เป็น ของที่ ไม่ได้ถือว่าแบรนด์เนมนะครับ เป็นของที่ลองสั่งมาใช้มาเล่นดูนะครับพอดีก็ดูจาก รีวิวทั่วไปมีไขควงมาให้ด้วยครับ ก็ ราคา1ใบเทา ลองมาเล่นดูครับของเล่นของชาวสวน นี่ครับมีตัวปลอกสวมกันใบมีดมาให้ครับ ตัวเครื่องเขาก็ ประกอบมาให้นะครับ เราก็ประกอบแค่ชุดมือจับเองเท่านั้น อันนี้ก็เป็นกาดนะครับกัน ตรงนี้ก็ ไว้สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองมา ประกอบกันดู คู่มือนะครับ การ ประกอบ ก็ ไขคอตึงๆมือนะครับ อ๋อ โอเค เวลาใส่ก็ตาม รูปทรงตรงนี้มันนะครับ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ ไม่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับก็ลองสั่งมาใช้งานดูครับ ก็ในราคาประหยัดงบครับ1ใบเทา รวมค่าส่งนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ยี่ห้อจัมโบนะครับจริงๆตอนที่จะสั่งเนี่ยมันเป็นยี่ห้อมาซารุนะครับ แต่พอสั่งมาแล้วได้มาเป็นยี่ห้อนี้ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันหน่อยครับ แบตเตอรี่เนี่ยผมดูจากตัวชาร์จนะครับเขาบอกว่า ไฟเนี่ยครับไฟ output ออก 21 โวลต์นะครับที่ 1,000 มิลลิแอมก็คือ 1 แอมป์นั่นเองนะเพราะนั้นก็เลยเข้าใจว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ 18-20 โวลต์นะ ก็ เดี๋ยวลอง test ดูครับ น่าจะชาร์จไฟมาให้บ้างนะครับ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม safety นะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ตัวนี้เฉยๆเนี่ยไม่ทำงานนะครับ มันต้องกดตัวนี้ด้วย safety ตัวนี้นะครับ ตัวใบมีด ก็ใหม่อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างมีความคม ก็ไม่น่าจะใช้งานอะไรยากครับ ก็แค่ เวลากด นะสวิตช์ตัวนี้ครับ ก็ต้องมีกดปุ่มตัวนี้ด้วยครับ ก็เป็นปุ่ม safety นะครับ เดี๋ยว ขอลองวัดไฟแบตเตอรี่ดูก่อนครับว่าจริงๆแล้วมันกี่โวลต์กันแน่ครับ ก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันนะครับว่า มันเป็นกี่โวลต์นะครับ แต่ถ้าคิด เท่าที่คาดเดานะครับ น่าจะประมาณ 18-20 โวลต์นะครับ ครับเวลาวัดก็ ตั้งย่าน DC โวลต์นะครับแบตเตอรี่เป็นไฟ DC ถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลทั่วไปที่เป็น auto ก็ไม่ต้องตั้งเลยครับ นี่ครับ อย่างที่ คาดการไว้นะครับ ว่าไฟของแบตเตอรี่ตัวนี้ครับที่ใช้งานจริงอยู่ที่ 19.74 โวลต์นะครับตีเลขกลมๆประมาณ 19 โวลต์ 20 โวลต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ ของเครื่องใช้ ทางการเกษตรเครื่องใช้ไร้สายอะไรทั่วไปนะครับ ที่เขามีขายนะที่เขา ติดป้ายว่า 99 โวลต์ 199 โวลต์ไฟแรงอะไรนี่ไม่ใช่นะครับมันเป็นการตลาดเฉยๆนะถ้าคนที่มีความรู้ทางด้านช่างหน่อยทางด้านไฟฟ้าหน่อยเขาก็จะรู้ดีครับ นะถ้าเป็นยี่ห้อที่ ได้มาตรฐานนะครับ ยี่ห้อที่ มีแบรนด์ดีๆหน่อยนะครับเขา จะบอกค่าโวลต์ของแบตเตอรี่ตรงเนี้ยตามจริงนะครับ18 โวลต์บ้าง 20 โวลต์บ้างครับนะแล้วก็จะบอกค่ากระแส นะกระแสไฟฟ้าค่า MR ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกนะครับเนี่ยตัวเลขเนี่ยคือไม่ต้องไปเห็นว่าตัวเลขมากจะดีนะไม่ใช่นะครับ มันเป็นการตลาดนะครับนะจริงๆแล้ว มอเตอร์ทั่วไปที่ใช้กับเครื่องพวกนี้เนี่ยมันก็ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ นะ18 โวลต์นะครับ พวกนี้แบตเตอรี่ก็จะใช้ 12 โวลต์ 18 โวลต์ 20 โวลต์ก็ประมาณนี้ครับ ไม่น่าจะเกิน 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ ส่วนขนาดของกระแสไฟฟ้าก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับของแต่ละรุ่นไป ถ้ายิ่งกระแสมากก็จะใช้งานได้นานครับ นะเพราะฉะนั้น เวลาซื้อของทั่วๆไปนะครับนะที่เป็น เครื่องไร้สายอะไรทั่วไปเนี่ยนะไม่ต้องไป ดูพวกโวลต์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโวลต์หลอกนะครับนะเมื่อกี้ผมวัดโวลต์จริงๆให้ดูแล้ว อยู่ที่ประมาณ 19 โวลต์ 20 โวลต์นะครับก็เขาชาร์จไฟมาให้นะครับ นี่แถมแบตเตอรี่มา 2 ก้อนครับนะ ก็ ถามว่า ดีไหมครับก็พูดตรงๆว่าก็ต้องลองใช้งานดูนะครับ นะดีหรือไม่ดีแต่ราคาขนาดนี้ครับ1ใบเทาก็ได้อุปกรณ์มาครบเซ็ตก็ลองเล่นดูครับ นะถ้ามันใช้งานจริงใช้งานได้สักปีก็ถือว่าคุ้มนะครับ นะนี่ครับมีถุงมือ มีแว่นตาอะไรมาให้พร้อมครบเซตนะครับ เดี๋ยว เราจะไปลองใช้งานกันดูจริงนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองตัด นี่ครับไทรเกาหลีนะครับที่อยู่หน้าบ้านนะครับเนี่ยเริ่มยาวแล้วนะครับจะตัดแต่งทรงที่มัน เป็นทรงกำแพงนะครับให้มันดูเรียบร้อยสวยงามสักหน่อยครับ ก่อนหน้านี้ใช้ วิธีการจ้างเขามาตัดนะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนจากจ้างเขาก็ลองลงทุนซื้ออุปกรณ์ เครื่องมือนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมาลองใช้งานดู ว่าจะ ตอบโจทย์ไหมนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ นี่ครับ ก็ ใช้อุปกรณ์นะครับที่เขาแถมให้มาในเซ็ตนะครับให้คุ้มค่าแล้วกันครับ นี่ครับแว่นตาครับ นะ ก็ถุงมือครับเขาแถมมาให้ในเซ็ตนะก็เดี๋ยวจะมาลองใช้งานกันดูนะครับว่า ในราคา1ใบเทาเนี่ย จะใช้งานคุ้มค่าตอบโจทย์ไหมครับ นะโอเคครับ ไทรเกาหลีครับ ต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ่ม safety นะต้องกดพร้อมกันแบบนี้ครับ เปิดที่เริ่ม นี่ครับ รอเดี๋ยว ก็ ถือว่า โอเคอยู่นะครับ นี่ความยาวของใบมีดครับ20 นิ้วครับ ค่อนข้างจะยาวครับ ถ้าเป็นยี่ห้อทั่วๆไปก็จะอยู่ที่ประมาณ15 นิ้วครับ20 นิ้วก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับระยะตัดก็ถือว่าตัดได้เป็นวงกว้างครับ อันนี้ก็ลองรีวิวนิดนึงนะครับเดี๋ยว จะตัดแต่งทรงให้มัน สวยงามเป็นทรงกำแพงนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อย ก็ถ้าเป็นกิ่งที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ประมาณ ความโตของกิ่งก็ประมาณสักนิ้วก้อยนะครับ ก็จะตัดยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ตัดได้นะครับเราก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆตัดครับเพราะว่า มันใช้ลักษณะการ ตัดแต่งกิ่งพุ่มไม้อ่อนๆนะครับถ้าเป็น กิ่งใหญ่แบบนี้ก็ ตัดเข้านะครับตัดได้แต่ว่าต้องค่อยๆตัดใจเย็นนะครับ ตรงไหนที่มันกิ่งหนาๆก็ ต้องค่อยๆไปครับ นี่ครับผลงานการ เล็มตัดครับ ต้นไทรเกาหลีครับ ก็มือใหม่อยู่ครับ ผลงานออกมายังไม่สวยงามเท่าไหร่ครับ แต่เน้นโฟกัสที่การใช้งานครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ ก็ดีในระดับหนึ่งครับ ครับ นอกจากจะตัดกิ่งที่เป็นพุ่มไม้แล้วครับเราจะลองตัดเล็มหญ้าให้ดูนะครับ เป็นหญ้ามาเลยนะครับแบบนี้ ว่ามันจะใช้งานได้ดีไหม